สวัสดีคนราศีมีนทุกคนด้วยค่ะ ขอต้อนรับสู่ Messagetarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีแล้วก็มีความสุขกันนะคะ ในทุกๆวันเลยค่ะ มาดูกันว่าเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในเดือนมกราคมของทุกคนจะเป็นเรื่องอะไรคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คุณเชื่อแบบไหนเกิดขึ้นแบบนั้น ความเชื่อคือหัว กายใจจิตนะคะ ไปด้วยกันนะคะ ถ้าเชื่อแค่หัวใจ กาย ใจกับจิตเนี่ยไม่เชื่อ มันก็ไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าคลิปนี้คือพลังงานโดยรวมนะคะ สำหรับคนราศีมีนค่ะ เรามาดูกันว่าเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคนราศีมีน จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยสายไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ เวลาที่มันไม่เกิดขึ้นนะคะ ตั้งคำถามกับพลังงานตัวเอง เพราะพลังงานคุณเป็นแบบไหน พลังงานโกหกไม่ได้ มันจะดึงดูดมาแบบนั้นนั่นเองนะคะ เราจะไม่ตั้งคำถามกับคนอื่น แต่เราจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราปฏิบัติถึงไหน เราเชื่อถึงไหน พลังงานเราเป็นอย่างไร ถ้าคุณรู้ตัวเองอะ เซอร์ไพรส์ปาฏิหาริย์ เรื่องไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วค่ะ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ อืม คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเอง ตอนนี้นะคะ แล้วก็ลึกๆข้างในใจของคุณน่ะ เจ็ดดาบอันเนี้ย คุณค่อนข้างที่จะมั่นใจตัวเอง ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปภายภาคหน้า เพราะคุณยืนหนึ่งมาด้วยความสุขอะค่ะ เก้าถ้วยคือคนที่รักตัวเองเป็น คือคนที่หาความสุขจากวันที่ห่วยแตกที่สุดของคุณได้อะ วันนี้มันอาจจะเจอแต่นู่นนี่นั่นน่ะ แต่เพราะว่าเราไปโฟกัสอะค่ะ ไปฟิลเตอร์ให้กับความห่วยแตก เรื่องที่มันคำว่าดีอะ หรือคำว่าไม่ดีเนี่ย มันเกิดจาก เรา ไปจำกัดหรือใช้คำนั้นด้วยตัวเองอะ จริงๆคำว่าดีไม่ดีมันอาจจะไม่มีจริงก็ได้ อย่างเงี้ย อันนี้คือกำไลข้อมือ มันก็คือกำไลข้อมือถูกไหมคะ ถ้าคุณรู้ว่า ถ้าตาถามว่าเออกำไลข้อมือสำหรับคุณคืออะไร ไพ่สำหรับคุณคืออะไร figure สำหรับคุณคืออะไร แต่ละคนจะตอบต่างกัน เพราะนั่นคืออคติ คำว่าอคติมันไม่ได้แปลว่าไม่ดีค่ะ แต่มันแปลว่าเราอะ นิยามให้กับสิ่งที่เราเห็นว่าอะไร ถ้าคุณเข้าใจการรักตัวเองจริงๆ ปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีได้ เพื่อนเพื่อนชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวแต่คุณไม่ชอบกินน่ะคุณก็จะบอกคุณไม่ไป หรือถ้าคุณไม่ชอบอะไร เช่นคนรัก ฉันไม่ชอบคนเจ้าชู้อ่ะ คุณจะไม่ รับคนเจ้าชู้มาเป็นแฟน คุณจะปฏิเสธได้ เพราะคุณชัดในตัวเอง แล้วตามองเห็นว่าคนราศีมีนน่ะ คุณเข้าใจการรักตัวเอง แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าลึกๆในใจอ่ะ คุณมั่นใจว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความคิดตนน่ะ ชีวิตจะดีหรือไม่ดีไม่ได้เกิดขึ้นอยู่กับคนอื่นๆนอกตัว อยู่กับที่ตัวของคุณเอง แล้วคนที่มาดูเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ได้รับการเคารพนับถือจากคนส่วนมาก คุณอาจจะเป็นหัวหน้างาน เป็นนักวิชาการ เป็นอาจารย์ เป็นคุณครูก็ได้ นะคะ ที่มาดูคลิปนี้ แล้ว คุณรู้สึกว่า คุณจะต่อสู้แม้ว่าในวันนี้ ชัยชนะมันยังไม่เกิด แต่คุณจะสู้ไม่ถอย นี่คือพลังงานของคนราศีมีนนะคะ มาดูกันหน่อยสิเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในเดือนมกราคมจ้า หายใจเข้าหายใจออกนะคะ เรื่องอะไรบ้างคะ ใครจะได้โบนัสมกราคม ตัวตนของคุณทั้งนั้นน่ะ เนี่ย เซอร์ไพรส์ก็คือว่า เด็กถือเหรียญคือ มีโอกาส ที่ใครบางคนในคลิปนี้เนี่ย จะได้รับเงินบางอย่างมา ช-ชนะแล้วอะค่ะ ตัวตนของคุณขึ้นมาเยอะเหมือนกัน แต่คราวเนี้ย The Moon ขึ้นมาบอกว่า ความคิดเป็นนายใจเป็นบ่าวเนี่ย ความคิดเป็นนายใจเป็นบ่าว อืม คุณกลัวไหม คุณปล่อยให้ความกลัว มันมาครอบงำคุณไหม คุณ บอกเล่าความกลัวเนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรอะ กับตัวเองบ่อยไหม เราคือคนที่สร้างความกลัวขึ้นมาเอง ถึงแม้ว่าโลกมันจะบีบคุณอะ ด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าคุณ เชื่อในตัวเอง คุณชัดในตัวเอง คุณเป็นคิงถือดาบอะ ไม่ว่าจะเจอกับอะไรที่มันแย่ที่สุดในชีวิตอะ คุณจะลุกขึ้นมาใหม่ได้ คุณกำลังจะได้โอกาสบางอย่าง อาจจะเป็น เงินเนี่ย มีคำว่าเงิน มีคำว่า skill ก็คือทักษะบางอย่าง นี่อ่านตามไพ่เลยนะคะ ที่คุณจะได้ ในเดือนมกราคม แล้วคุณจะทำงานอะน้อยลง เพราะคุณจะเห็นข้อดี ของการเหนื่อยเนี้ย หรือการที่คุณรู้สึกแบกภาระอะไรอยู่อะ ลองถามตัวเองว่า ภาระที่คุณแบกอยู่อะ คุณจะปล่อยมันได้อย่างไร ปล่อยวางอะนะคะ ปล่อยวางมันได้อย่างไร คุณจะเอาชนะมันได้อย่างไร แล้วมันจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ว่า ถ้าคุณเห็นว่าตอนนี้ คุณเฝ้ามองความคิด แต่ไม่ได้หยิบความคิดมาคิดต่อ แต่กลายเป็นเฝ้ามองความคิดของตัวเองอะค่ะ ว่าคุณกำลังกลัวอะไร คุณไม่ชัดเรื่องอะไร คุณกังวลเรื่องอะไร คุณเหนื่อยเรื่องอะไรเนี่ย แล้วคุณแยกมันออกมาได้อะ คุณจะเอาชนะทุกสิ่งในชีวิตได้ เพราะคุณมองเห็น ความคิดของตัวเองว่าคุณคิดไปในแง่ดีหรือไม่ดี เหมือนกับ ถ้าวันนี้คุณเหนื่อย แสดงว่าคุณอาจจะไม่เคยอยู่นิ่งๆ แล้วลองสำรวจจิตใจตัวเองก่อน ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ลองนิ่งๆดูนะคะ ลองดู สองก็คือว่า เราสามารถสร้างทุกอย่างได้ จากปัจจุบันขณะ ทุกคนมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัวตนตัวเองอยู่แล้ว แต่คุณดันไปบล็อกประตูเนี่ยไม่ให้มันเข้ามา เพราะคุณไปวิ่งไล่ล่าความสำเร็จอยู่ข้างนอก คุณไม่เคยเปิดศักยภาพในตัวของคุณเองเลยที่อยู่ข้างในออกมา นั่งเงียบๆนิ่งๆ สำรวจความคิด เชื่อมั่นในตัวเองว่าโลกนี้มันก็ต้องเข้าข้างฉันสิ มันจะไปเข้าข้างใครล่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณเห็น The Moon เห็นสิบไม้เท้าได้ เดือนมกราคม คุณจะเจอกับโอกาสดีๆในชีวิตได้ ฟังให้ดีนะคะ ย้ำอีกรอบ ถ้าคุณปลดล็อกมองเห็นความคิดของตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองที่เหนื่อย และที่คุณผูกอยู่อะ คุณไปสุมไฟให้กับตัวเองในเรื่องอะไรแล้วมันเหนื่อยอะ แล้วคุณปลดล็อกมันได้ด้วยตัวเองได้เนี่ย คุณจะเอาชนะทุกอย่างในเดือนมกราคมได้ เพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลยนะคะ ขอให้คุณเป็นคิงถือดาบอะชัดในตัวเองก่อน เช่น เออเนี่ยคุณตารอเงินอยู่ค่ะ คุณต้องชัดก่อนว่าพลังงานตอนเนี้ย คุณรออะ คุณรอแบบไหน คุณรอแบบอยาก ฉันอยากได้อะ ฉันต้องการอะ อย่างที่ตาบอกใช่ไหม รู้สึกอย่างไรได้รับแบบนั้น คุณก็แค่บอกกับจักรวาลว่า ฉันยังอยากต่อไป ฉันยังไม่อยากได้ตอนนี้ค่ะ อืม นึกออกใช่ไหม ตาต้องดูแบบกระแทกอัตตานะคะ ก็ต้องขออภัยสำหรับคนที่แบบ ฉันรับไม่ได้อะไรเงี้ย อื้อหือ ชัดแล้ว คุณราศีมีน คุณบอกกับตาว่าคุณชัดแล้วค่ะ เนี่ย คุณจะเปลี่ยนข้างในอะ แล้วคุณจะไปต่อ คุณจะไม่ยอมแพ้ คุณจะสำรวจอะ สำรวจข้างในใจจริงๆนะคะ สิ่งที่ตาบอกไพ่ก็ขึ้นตามนั้นว่า คนราศีมีนอาจจะได้เริ่มต้นโยกย้ายเปลี่ยนแปลง อาจจะเรื่องของความรู้สึกนึกคิด หรือมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะได้ไปเจอคนใหม่ๆ ได้ไปท่องเที่ยว ได้รับข่าวสารเกี่ยวกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการไปเที่ยวก็ได้ค่ะ การย้ายตำแหน่งก็ได้ หรือการย้ายงานไปเลย คราวนี้อย่างที่ตาบอกว่าเจ็ดดาบอะ ความลับของคุณ ตัวตนของคุณเป็นแบบไหน คุณจะได้รับแบบนั้น ถ้าตัวตนของคุณลึกๆบอกฉันชนะแน่นอน มันจะเป็นเช่นนั้น รวมถึงสาม สามไม้เท้าคือ สำรวจ The Moon เหมือนเดิม ไพ่พูดเหมือนที่ตาพูดว่า คุณจะก้าวต่อไปด้วยความสุขได้อย่างไรในชีวิตในแต่ละวัน แม้กระทั่งตอนนี้คุณไม่มี แต่คุณมีอะไรบ้างล่ะ คุณขอบคุณอะไรได้บ้าง ณ ปัจจุบันที่คุณมีอยู่แล้ว เช่น คุณต้องการเงินต่อเดือนเท่านี้เนี่ย แล้วคุณได้เงินน้อยกว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้เนี่ย คุณก็แค่ขอบคุณในสิ่งที่คุณได้อะค่ะ เพราะทุกคนเขาไม่ได้รับแบบคุณน่ะ คุณจะต้องเห็นก่อนว่าสิ่งที่คุณมีอยู่อะ คุณเห็นคุณค่ามันหรือยัง ถ้าคุณเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วอะ โดยเฉพาะตัวเองอะ คุณจะได้รับมากขึ้นอยู่แล้ว เพราะนั่นเรียกว่าการสำนึกรู้คุณอะ ลองมองหน่อยค่ะ ว่าข้างในคุณคิดอะไร แล้วถ้าคุณรอเอกสารอะไรอยู่ การเซ็นสัญญาไปร่วมงาน คุณสมัครงานหรือยัง ต้องย้อนกลับไป เนี่ย ถ้าตาพูดว่า เอ้ย คุณจะได้แบบรับความยุติธรรมนะ คุณจะได้แบบเซ็นสัญญาทำงานนะ ก็ต้องถามว่าคุณทำตัวให้สอดคล้องหรือยัง คุณไปสมัครงานหรือยัง ถ้าคุณยังไม่ทำเนี่ย ก็อาจจะเป็นข้อความสำหรับบางคนที่ไปเขียนใบสมัครไปสัมภาษณ์แล้วแล้วรออยู่ คราวนี้เวลาไปสัมภาษณ์งาน เวลากดส่งเรซูเม่เนี่ย ส่งด้วยความรู้สึกยินดี ส่งด้วยความรู้สึกเชื่อมั่น ฉันได้รับแล้ว ฉันเข้าไปทำงานแล้วค่ะ แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นแน่นอน ไม่รู้ จัสติสขึ้นมาบอกว่าสิ่งที่คุณรออยู่ ความยุติธรรมอะไร หรือความ balance ในชีวิตของคุณที่มันไม่สมดุลน่ะ มันจะสมดุลมากขึ้นในเดือนมกราคม หรือถ้าคุณยังรู้สึกไม่ชัดเรื่องอะไร คุณจะชัดด้วยใจของคุณมากขึ้นในเดือนมกราคมเช่นกันนะคะ ขอดูเรื่องงานหน่อยค่ะ การงานคนราศีมีนเป็นอย่างไรคะคุณเป็นที่ยอมรับนะ ในงานของคุณน่ะ คุณเป็นที่รักในงานของคุณ ในคนที่ร่วมงานกับคุณนะคะ เป็นคนที่คนอื่นเขารักคุณน่ะ เขาเคารพในตัวคุณน่ะ คุณเป็นแม่แบบ เป็น role model ของใครหลายคน คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน หรือคุณอาจจะต้องช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งแบบ ให้เขาเลื่อนขั้นก็ได้นะคะ อีกมุมหนึ่งนะ แปด ไม้เท้ากับ หก เหรียญเนี่ย หรืออีกมุมหนึ่งก็คือว่า อ่า บางคนที่รอเลื่อนขั้นอยู่อ่ะ เป็นไปได้ว่าคุณจะได้เลื่อนขั้น หรือบางคนรอย้ายอ่ะ ถ้าคุณยื่นเอกสารไปแล้วอ่ะ มีสิทธิ์มากๆนะคะ ที่คุณจะได้ย้าย อืม นี่คือเรื่องงาน มีความสุขนะคะ เรื่องงาน มีความสุขปกติอยู่แล้ว คุณอาจจะบอกตาแบบนั้น เรื่องความรักค่ะ ใครก็ได้ เป็นอย่างไรคะบางคนเฉพาะบุคคล อยู่ในความสัมพันธ์ของเรา สองสาม คน แล้วคุณก็รู้สึกโหยหา หรือรู้สึกว่าเหนื่อยอะค่ะ ต้องต่อสู้กับความรู้สึกนี้มาตลอด หรือบางคนรู้อยู่แล้วว่าเขามีคนอื่นอะ แต่คุณก็ยินยอมให้มันเกิดขึ้น โดยการที่หลับหูหลับตาน่ะ ถ้าคุณบอกตาว่าคุณไม่ทุกข์อะ มันก็ Amazing มากเลยนะคะ แต่ถ้าคุณบอกตาว่าเออคุณตาทุกข์ค่ะ แต่ไม่กล้า คุณเห็นคำว่า challenge กับ courage นี่ไหม เขาบอกว่า คุณมีสิทธิ์และคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดของคุณกับคุณ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ควรค่าอยู่ข้างๆคุณน่ะ คุณต้องกล้าตัดสินใจ กล้ายอมรับเผชิญหน้ากับความท้าทาย และชัดเจนด้วยตัวของคุณเองนะคะ อืม ถ้า ถ้าบางคนบอกว่าเออไม่ได้ ไม่ได้มีแบบเราสองสามคนค่ะ คุณอาจจะรู้สึก หรือเขาก็ได้นะคะ งอแง คุณไม่มีเวลาให้ เช่น เขาไปหาเพื่อนบ่อยๆ แล้วเขาก็ให้คุณเหงาๆอยู่ที่บ้าน หรือคุณไปหาเพื่อนบ่อยๆ แล้วคุณก็ปล่อยให้เขาเหงาอยู่ที่บ้าน ก็จะงอแง อืม ก็อาจจะมีการทะเลาะกัน หรือมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ เกิดขึ้นกับคุณกับเขาเป็นการทะเลาะกันว่า เออ เธอไม่มีเวลาให้ฉันเลยนะ ประมาณนี้นะคะ มาดูเรื่องของการเงินค่ะจริงๆแล้วคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเรื่องการเงินตลอด แต่คุณรู้สึกว่าคุณขาดตลอดด้วยเช่นกัน ต้องถามก่อนว่าตอนนี้คุณมีหรือเปล่า ส่วนใหญ่เราจะอยากได้ในสิ่งที่เรา เราก็มี แต่คุณรู้สึกว่ามันยังมีไม่พอ ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังมีไม่พอ เราต้องมาแก้ที่ตัวเองนะคะ เพราะถ้าคุณยังเป็นแบบเนี้ย ไม่ว่าคุณจะมีเท่าไหร่ คุณจะไม่พออยู่ดี อันนี้ก็ต้องขออนุญาตพูดตามตรง เงินจะมาจากการที่คุณรู้สึกรักเงิน เห็นคุณค่าของเงินทั้งเหรียญ ทั้งแบงก์ ดูแลเขาเหมือนเพื่อนเหมือนคนรักอะ เคยขอบคุณเขาไหม ทุกการรับ ทุกการจ่าย ด้วยความรู้สึกนะคะ ที่ดีด้วย ขอบคุณธรรมดาเราไม่ได้ส่งความรู้สึกอะไรออกไปอะ เหมือนเรานั่งสมาธิอะ หรือเหมือนเราทำบุญอะ แต่เราแค่ต้องทำอะ ไม่ได้รู้สึกอะไร มัน มันก็ไม่ได้บุญอยู่แล้วทุกคน นึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจริงๆคุณรอดมาตลอด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณอยู่ตลอด แต่คุณดันไปขาด แล้วก็ไล่ล่ากับสิ่งที่คุณอยากได้อะ จงขอบคุณในสิ่งที่คุณมีในวันนี้ก่อน คุณถึงจะมีมากขึ้นนะคะ อืม บทสรุปค่ะ อาจจะมีบางเรื่องที่คุณรู้สึกเจ็บปวดในเดือนมกราคม อาจจะเป็นเรื่องของคน หรือความกลัวของคุณที่เกิดขึ้นมา อย่างที่ตาบอกว่าถ้าคุณเห็นความกลัว คุณบริหารเขาให้ดีอะ ให้เป็นอะ ยังไงคุณก็รอดอยู่แล้วทุกเรื่อง ลองคิดทบทวนหน่อยว่า คุณคู่ควรกับอะไร ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีอ่ะ คุณก็ต้องหัดปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดี ที่มันมาวุ่นวายกับชีวิตคุณด้วยนะคะ อืม ถ้าคุณชัดแบบนั้นน่ะ มันจะไม่มีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาก้ำกายละ มันจะมีแต่สิ่งคำว่า มันจะมีแต่คำว่าดี ดี ดี และดีมากขึ้น แน่นอนค่ะ แล้วสุดท้ายแล้วคุณจะเอาชนะความเจ็บปวดนี้ได้นะ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณชนะ มองเห็นมันให้ได้ คำแนะนำค่ะ อะไรที่มันใจร้อนน่ะ ก็ปรับสมดุลให้ใจเย็นมากขึ้น คุณคือคนที่สร้างชีวิตตัวเอง แล้วถ้าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อะ คุณควบคุมชีวิตคุณได้ด้วย เช่น เวลามีเรื่องหัวร้อนพร้อมบวกมาหาคุณน่ะ คุณปล่อยให้มันมากระทบแล้วกระเทือนหรือเปล่า หรือคุณรู้สึกเฉยๆ นั่นคือไม่กระเทือน ถ้าคุณเป็นเช่นนั้น ไม่ว่าจะเศรษฐกิจไม่ดีก็ไม่ดีทุกปีอยู่แล้ว หรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างนอกอะ แล้วคุณเป็นคนที่สร้างเองอะ คุณจะไม่ได้รู้สึกแย่ หรืออยากได้อยากมีอยากเป็น หรือต้องเดี๋ยวนี้ตอนนี้ค่ะ คุณจะสมดุลตลอด ถ้าคุณมองเห็นอารมณ์นะคะ นี่คือไพ่แนะนำ แล้วไพ่ยันนั้นโลกอยากบอกคุณว่าอะไรก่อนไปใครที่บอกว่าคุณจะทำอะไรไม่สำเร็จอะ คู่ยักษ์อันเนี้ย อาจจะเป็นตัวของคุณเองที่เป็น Devil กับ Angel ทะเลาะกันก็ได้ หรือเป็นคนใกล้ตัวที่พูดกับคุณในมุมมองที่ไม่ดี เขาอาจจะดูถูกคุณ อาจจะแซะคุณหรือพูดกับคุณไม่ดีนะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่สร้างจินตภาพ เห็นตัวเอง ประสบความสำเร็จในชีวิตบ่อยๆ ทั้งๆที่ตอนนี้คุณยังไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะ แต่เห็นภาพตัวเองนะ เช่น อ่า ได้เลื่อนขั้นนะคะ เป็นภาพช็อตสั้นๆ หรือฉันได้ไปต่างประเทศ หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นช็อตสั้นๆเนี่ย บ่อยๆ คุณจะลบล้างความเชื่อที่คนคนนี้พูดกับคุณได้ หรือตัวของคุณเอง เพราะการที่มีคนบอกกับคุณว่า เฮ้ย มาอยู่กับความจริงก่อน จงรู้ไว้เสมอว่า นั่นคือความจริงของเขา ไม่ใช่ความจริงของเรา อืม คุณจะประสานกายใจจิตใช่ไหมที่ตาบอกเมื่อกี้ หัวกายของเราอะเชื่อได้ ใจกับจิตเราเชื่อจริงๆเปล่า พลังงานโกหกไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ตาจะแชร์ได้ว่า คุณอาจจะโกหกทุกคนบนโลกนี้ได้ แต่คุณโกหกตัวเองไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำบุญบ่อยๆ บุญกุศลของคุณเนี่ยจะส่งถึงแล้วในเดือนมกราคมนะคะ นี่คือเรื่องเซอร์ไพรส์ก็คือว่าสิ่งที่ไม่ดีอะ ถ้าคุณมองเห็นมันอะ มันจะเกิดเรื่องที่ดีเกิดขึ้น แล้วจงใช้ชีวิตด้วยการที่อยู่กับคำว่าโลกนี้มันไม่แน่นอนให้ได้ แล้วก็ยอมรับแล้วไปต่อให้ได้ เท่านี้ก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์กับคุณแน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดสิ่งที่ดีหรือไม่ดีอะ ถ้าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอะ มันไม่มีอะไรทำอะไรคุณได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Messagetarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ